สบายดีพี่น้องแฟนเพจแล้วก็สาว TikTok และสาวทางช่อง YouTube เอฟ ซี ทุกอ่าช่องพี่น้อง ไปเลี้ยงงัวอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ไปคู่มือคู่มือพี่น้อง ไปบ่ได้อยู่ อาชีพชาวไร่ใจชาวนาพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ควายก็ปล่อยไปตามหลังพี่น้อง ควายก็คอยย่างไปตามหลังงัวปัดย่างไว้พี่น้อง ไปก่อนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวแหน่เด้อ ต้อยต้อยไปนำก้นงัวพี่น้อง จบคลิปจบคลิป บ๊ายบาย